ลึกรอบด้านทุกสถานการณ์ข่าวกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ในรายการเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กลับเข้าสู่รายการกันต่อค่ะก่อนจะไปดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสถานการณ์ที่อัปเดตล่าสุดนะคะเราไปดูผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจกันก่อนค่ะเพราะว่า หลากหลายความเห็นนะคะหลากหลายฝ่ายเองก็ค่อนข้างเป็นห่วงว่าการแพร่ระบาดรอบนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อตัวเลข จี ดี พี หรือว่าภาวะเศรษฐกิจไทยมากกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะสำหรับความเห็นของทางคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลค่ะท่านเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทค่ะวันนี้ท่านให้เกียรติกับรายการนะคะเข้ามาพูดคุยกันอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณเกรียงไกรค่ะ
สวัสดีปีใหม่คุณนรมนและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีปีใหม่เช่นเดียวกันค่ะอารมณ์ความรู้สึกปีใหม่ปีนี้กับปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สำหรับปีนี้อย่างที่ท่านทราบนะครับทุกท่านทราบว่าพอดีในช่วงการระบาดรอบสองของโควิด มาในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดี
ค่ะ
นะครับซึ่งบรรยากาศจริงๆแล้วแต่ต้นเนี่ย ทุกคนก็เตรียมตัวนะครับที่จะไปเฉลิมฉลอง
ค่ะ ท่องเที่ยว
ไปเที่ยวกัน
อืม
ครับเพราะว่าก็เป็นช่วงอากาศที่ดีหนึ่งข้อสองเนี่ยมาตรการต่างๆของภาครัฐ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะค่ะ
เรื่องช่วยเหลือของค่า ค่าที่พักนะครับรวมทั้ง จ่ายคนละครึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้กำลังเป็นมาตรการที่กำลังเกิดดอกออกผลและได้รับความ
อืม กระตุ้นให้คนอยากเดินทางกระตุ้นให้คนอยากท่องเที่ยวนะคะ
นะครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็มีโปรแกรมมีการจองแผนการล่วงหน้าในการจะเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว
อืม ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่านก็เมื่อเกิดการระบาดก็มีการยกเลิกกระทันหัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางรายเนี่ยก็ ตัดสินใจ เที่ยวเฉพาะ ใกล้ๆหรือว่าในเมืองเฉยๆนะครับไม่ค่อยข้ามเขตแดนซึ่งเหล่านี้ก็คงเป็นช่วงที่บรรยากาศในปีนี้ก็คง
ค่ะ
ไม่คึกคักนะครับเหมือนกับสิ่งที่คาดหวังไว้แต่ต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็พอมาในช่วงหลายวันนี้ก็เฝ้าติดตามตัวเลขของการติดเชื้อนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในทุกวันก็พบว่าอัตราการติดเชื้อเนี่ยมีอัตราที่ค่อนข้างเร่ง นะครับก็ถือว่ามีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเมื่อวานนี้ก็เป็นนิวไฮ
ค่ะ อ่าใช่
ประมาณสามร้อยกว่าคนนะ
แล้ววันนี้จะนิวไฮมากกว่านะคะเพราะว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยสมุทรสาครเจอไปอีกห้าร้อยสี่สิบกว่าคนแถลงวันนี้ก็น่าจะมากกว่าสามร้อยคนแล้วอะค่ะ
ใช่ครับก็ตอนนี้อัตราของผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เป็นอัตราเร่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็สูงขึ้นอย่างน่าเป็นห่วงตามที่ แพทย์หลายท่าน นะครับผู้เชี่ยวชาญทางแพทย์โรคระบาดได้ออกมาวิเคราะห์ตัวเลขต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูครับ
อืม
ทางภาคเอกชนเองเนี่ยต้องเรียนนะครับเราเองก็มีการพูดคุยกันในระหว่างช่วง หยุดปีใหม่เนี่ยนะครับทางไลน์นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเราจะต้องมีมาตรการอะไรที่จะมาช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับซึ่งเรามีการนัดหมายกันในเบื้องต้นก็คือการประชุมคณะกรรมการกกร
ค่ะ
ขององค์กรเอกชนสามสถาบันสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าและสมาคมธนาคารซึ่งเป็นการประชุมประจำเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะประชุมกันในวันที่หกนี้
อืม
ซึ่งก็เหลืออีกสองวันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการประชุมกันเนี่ยก็เราก็จะมามองภาพรวม ของผลกระทบอย่างจริงจังในทุกภาค นะครับเพราะตอนนี้สองสามวันเนี่ยเราคงจะต้องเก็บข้อมูลกันก่อนเพราะว่าช่วง
ค่ะ
ปิดปีใหม่นะครับก็ยังทุกคนก็หยุดทำงานกันยังไม่มีข้อมูลอะไรมากครับ
ค่ะแล้วก็อาจจะยังเร็วเกินไปที่จะไปรวบรวมข้อมูลผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเจอเจอเหตุการณ์แพร่ระบาดรอบใหม่เนี่ยค่ะก็จะมีหลายๆสำนักออกมาพูดถึงตัวเลข จี ดี พี นะคะอาจจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยแน่นอนสรุปแล้วล่ะว่าน่าจะติดลบแต่ว่าหลายคนก็คาดว่าปี หกสี่ ก็คือปีนี้น่าจะเป็นปีที่ในช่วงขาขึ้นแล้วล่ะมีคนประเมินออกมาตัวเลขจะบวกเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นแต่ว่าพอดูจากภาพที่เกิดขึ้นในช่วงยังไม่ถึงเดือนเนี่ยนะคะการระบาดรอบสองเนี่ย
ครับ
เราจะไปถึงตัวเลขที่มันขยายตัวไหมคะ จี ดี พี มันจะกระทบมากน้อยแค่ไหน
ครับก็ที่คุณนรมนพูดก็ถูกต้องเลยครับเพราะว่าปีหกสามที่ผ่านมา
ค่ะ
โดยเฉพาะในไตรมาสสองเนี่ย จี ดี พี ของ ทั่วโลกรวมทั้งไทยนะครับก็ติดลบมากที่สุดประมาณ
ค่ะ ช่วงนั้นเราล็อกดาวน์ด้วยนะคะ
ติดลบตั้งสองจุดสอง ใช่ครับ
อืม
และหลังจากไตรมาสสามเนี่ยตัวเลขก็ดีขึ้นตามลำดับ
ค่ะ ค่ะ
การฟื้นตัวทั้งการส่งออกนะครับการบริโภคก็ดีขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับปลายปีนี้นะครับจนตัวเลขออกมาแล้วเราเชื่อว่า ตัวเลขดีกว่าที่คาดไว้แต่ต้นนะครับก็คือติดลบอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
หกถึงเจ็ด ของ จี ดี พี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็แล้วก็ส่งออกก็เช่นกันนะครับก็ตอนแรกเดี๋ยวบอกว่าติดลบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะถึงบางคนบอก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ท้ายสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยครับ เราคาดการณ์ว่าหกสี่เนี่ย ด้วยการที่มันมีวัคซีนออกมาหลายๆบริษัท
ค่ะ
นะครับหลายๆหน่วยงานหลายๆประเทศเนี่ยแล้วก็มีการทดลองแล้วได้ผล นะครับกำลังที่จะอยู่ในช่วงของการผลิต แล้วก็การ ที่จะเคลื่อนส่งของให้แต่ละประเทศมีการจองกันรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับก็คาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยจะจะฟื้นตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับและรวมทั้งไทยเราก็ทุกสำนักก็เฉลี่ยกันอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก บ้าง
ค่ะ
สาม บ้างนะครับหรือบางคนก็ สามจุดห้า บ้าง
บางสำนักให้ไปบวกสี่เลยนะคะขยายตัวสี่อืม
ใช่ครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สำนักนะครับเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยมีประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดแปด สำนักซึ่ง
อืม
ก็อยู่ในช่วงของประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า ถึงสี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเอาละครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เบิกบวกเพราะว่าแล้วก็ทางด้าน export หรือการส่งออกเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเติบโตประมาณสัก สามถึงห้า นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขเมื่อเปรียบเทียบกับปีสามหก เอ่อ หกสาม ซึ่งค่อนข้างที่จะต่ำอยู่
ค่ะ
นั่นตัวเลขมันน่าเป็นบวกแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเริ่มมีตัวแปรที่
อืม
ก็คือการระบาดรอบสองนะครับเข้ามาแล้วก็ค่อนข้างรุนแรง
แล้วไม่ใช่เฉพาะในไทยด้วยต่างชาตินะคะหลายๆประเทศระบาดรอบสองก็หนัก
นะครับ ใช่ ที่ทะลุแปดสิบล้านนะครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็หลายประเทศนี้ก็ทำนิวไฮ
ค่ะ
หรือทำจุดในการที่ติดแต่ละประเทศก็สูงขึ้นไปมากนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้เราจะมีวัคซีนมีข่าวดี
อืม
แต่ในขณะเดียวกันการระบาดเนี่ย เนื่องจากไวรัสเนี่ยมีการ เขาเรียกแปลงพันธุ์
กลายพันธุ์ค่ะ
นะครับ กลายพันธุ์ไปนะครับแล้วก็เร็วขึ้นติดต่อง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละประเทศเองตอนนี้ก็ติดกันเยอะอย่างที่เราทราบกัน
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ประเทศไทยแหละครับเรากลับมาว่าคำถามว่า แล้วเราคาดการณ์ว่ายังไงผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการควบคุมว่าสถานการณ์เนี่ยจะสามารถควบคุมได้เร็ว
อืม
เท่าไหร่นะครับถ้ายิ่งเร็วเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลขในปีนี้เนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่แต่ว่าอาจจะไม่บวก
ค่ะ
เหมือนกับตอนที่เราคาดการณ์เมื่อปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับอย่างที่คาดการณ์ไว้ว่า สองจุดหก บ้างหรือ สามจุดห้า หรือ สี่บ้างก็จะลดลงมาบ้างนะครับขึ้นอยู่กับระยะเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ความสามารถในการควบคุม
แล้วถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าสถานการณ์เลวร้ายที่สุดคือเราไม่สามารถควบคุมได้ภายใน
แต่
หนึ่งถึงสอง เดือนมันมันลามไปแบบนี้ทั่วประเทศล่ะคะ มันจะเลวร้ายสุดขนาดไหน
นี่แหละครับก็เป็นน่าน่าเป็นห่วงเพราะว่าแค่ภายในแค่ไม่กี่วันเนี่ยนะครับจาก
ค่ะ
จำนวนจังหวัดที่ติดเนี่ยปัจจุบันนี้เข้าใจว่าห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าจังหวัดแล้ว
ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่จังหวัดใช่ค่ะ
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าถ้ายังปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้อีกไม่กี่วันก็คงทั่วประเทศคือเจ็ดสิบจังหวัด
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าแดงไปหมดเนี่ยการควบคุมก็จะลำบากขึ้นยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเท่าที่ทราบนะครับว่าท่านคงจะเรียก
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสบค
ใช่ค่ะ
นะครับ
ท่านจะประชุมวันนี้แล้วน่าจะมีการเคาะ
ที่จะ เพื่อจะหาเพื่อมันจะวิเคราะห์
อืม ค่ะ
แล้วก็แล้วก็จะดูว่าจะออกมาตรการอะไรที่สามารถที่จะมารีบเร่งในการระงับ การระบาดนะครับไม่ให้ลุกลามไปกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
เรียนนะครับว่า จากความสามารถ ของ เตียงนะครับในการรับผู้ป่วยของแต่ละโรงพยาบาลรวมกันเนี่ย เท่าที่ทราบก็ประมาณ สองหมื่นสองพัน หรือ สองหมื่นสามพัน เตียง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยหรือผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมากกว่านี้มันก็จะเกินกำลังของ
ค่ะ
การแพทย์และสาธารณสุขของเรานะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดที่
ค่ะ
น่า วิตกนะครับแล้วก็เกิดว่าสถานการณ์เนี่ยแพร่ระบาดไปมากโดยไม่ทำอะไร
อืมอืม
นะครับหรือยังปล่อยให้เป็นในอัตรานี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าย่อมส่งผลกระทบต่อ จี ดี พี ของไทยเราและรวมทั้งไปอาจจะลามไปถึงภาค export ไปด้วยแต่ที่เราห่วงวันนั้นนะครับว่า
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่เบาบางคือว่าในปีที่แล้วเนี่ย เอส เอ็ม อี เนี่ยได้รับผลกระทบ นะครับผู้ประกอบการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี อย่างที่เราทราบนะครับว่าเราได้มีมาตรการต่างๆที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ
อืมอืม
สภาพคล่องเรื่องของซอฟท์โลนเรื่องของการลด
อ่า
ภาระดอกเบี้ยภาระค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ในปีที่แล้วเนี่ยที่ไม่ไหวก็ล้มหายตายจากไป
หายไปเยอะไหมคะคุณเกรียงไกร
ก็พอสมควรเลยนะครับ
พอสมควรอืม
แล้วก็พวกที่เหลืออยู่เนี่ยก็พยายามกัดฟันสู้
ค่ะ อืม
ครับแล้วก็ประคองตัวไปคาดว่าปีนี้น่าจะดีขึ้นแต่พอเจอ
แต่
เจอกรณีที่เป็นการระบาดรอบสองซึ่ง
ค่ะ
ค่อนข้างเร็วและรุนแรงเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เอส เอ็ม อี เนี่ยที่ ที่รอดมาจากรอบแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะอาจจะทนกันไม่ไหว
อ๋อ
นะครับก็อาจจะล้มหายกันไปอีก
เพราะฉะนั้นเรื่องของว่างงานก็จะตามมาอีกไหมคะเนี่ย
ซึ่ง อ่าซึ่งจะส่งผลต่อการจ้างงานการว่างงานเนี่ยซึ่งเราห่วงที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อ๋อ
มีการเลิกกิจการหรือลดคนงานลดกะการทำงานมากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อการจ้างงานซึ่งการจ้างงานเนี่ยถ้าเกิดตกงานกันเยอะๆเนี่ยกำลังซื้อก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่และท้ายสุดเนี่ยปัญหาสังคมก็จะติดตามขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทางภาคเอกชนเนี่ยเราเห็นภาพว่า
ค่ะ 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 อืม
ลักษณะต้องรีบนะครับในการที่จะรีบดำเนินการ ในการที่จะระงับหรือว่ายับยั้งการระบาดครั้งนี้อย่างเข้มงวด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ควบคู่ไปกับเรื่องของการดูแลเศรษฐกิจไปด้วยซึ่งมันยากแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความสามารถในการบริหารจัดการซึ่งตอนนี้เรามีทั้งสบส ซึ่งดูแลทางด้านเศรษฐกิจโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็สบคเนี่ยผมคิดว่าทั้งสองหน่วยงานเนี่ยคงจะต้อง balance กันครับ
ค่ะ
ทำยังไงต้อง อาจจะตอนนี้สบคอาจจะต้องล้ำหน้าไปหน่อยคือจะต้อง
ค่ะ
ออกมาทำงานเยอะนะครับเพื่อระงับการระบาดเหมือนกับในรอบที่แล้วที่ทำได้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็สบสเองเนี่ยก็จะ
ก็ดูเรื่องเศรษฐกิจ
ดูแล้วก็ประคองว่าตรงไหนเนี่ย
อืม
จะช่วยผู้ประกอบการนะครับช่วยภาคเศรษฐกิจตรงไหนที่ได้รับผลกระทบรุนแรงเนี่ยจะต้องรีบอัดฉีดสภาพคล่องอย่างไรหาซอฟท์โลนช่วยเขาอย่างไรลดค่าใช้จ่ายอย่างไรผมว่าต้องรีบทำอย่างรวดเร็วครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำงานควบคู่กันนะคะทั้งด้านระบบสาธารณสุขที่จะต้องควบคุมโรคดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนรวมไปถึงเรื่องของการดูแลภาคเศรษฐกิจด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
เอส เอ็ม อี ที่เราเป็นห่วงอยู่วันนี้เสียดายเวลาน้อยค่ะคุณเกรียงไกรนะคะยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องถามต่อแต่ว่าเดี๋ยวรอดูการประชุมในวันที่หกนี้นะคะเผื่อมีประเด็นอะไรที่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชนออกมาอาจจะต้องรบกวนมาขยายความกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ ครับครับยินดีครับคุณนรมนครับแล้วก็ท่านฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเราก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนสู้ๆครับ
ค่ะ ค่ะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็เป็นปีที่ดีขึ้นของคนไทยทุกคน
ครับ
แล้วก็คนทั่วโลกด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ต้องร่วมมือกันครับครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ คุณเกรียงไกรเธียรนุกูลนะคะ ท่านเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอทก็มีการพูดถึงนะคะ ในแง่มุมที่น่าสนใจทีเดียว ในมุมของภาคเอกชนนะคะ แต่ว่าก็ห่วงทั้งเรื่องของสาธารณสุขด้วย ห่วงเรื่องของภาวะเศรษฐกิจด้วย ทำยังไงถึงจะ balance ทำงานคู่กันไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราจะดูแลเรื่องสาธารณสุขเพียงอย่างเดียวใช้มาตรการใช้ยาแรงโดยไม่คำนึงถึงระบบเศรษฐกิจนะคะ คือรอดจากโรคได้อาจจะตายเพราะการเนี่ยแหละค่ะ ปัญหาเศรษฐกิจก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้ายังมีอีกหลายข่าวให้ตามกันต่อค่ะ